สวัสดีค่ะเบนก็มาเก็บตกนะคะในส่วนของกระเป๋าที่กำลังจะออกในเดือนหน้านะคะ ซึ่งกระเป๋าก็ในส่วนของชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าเบนเชื่อมั่นว่าหลายคนนะคะก็อาจจะมองกระเป๋าเล็กๆ มากกว่าจะมองใบใหญ่ ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในส่วนของกระเป๋าที่เป็นสายมุกเนี่ยก็ยังคงทำออกมา แต่เบนว่าหน้านี้นะคะที่เด็ดที่สุดก็น่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋าที่ทำคล้ายๆกับตลับแป้งนะคะ ก็คือดูสวยดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูราคากัน เพราะส่วนใหญ่พวกกระเป๋าแบบนี้ราคาจะค่อนข้างสูงค่ะ มาต่อกันด้วยนะคะในสายของคนที่ชอบ O-Case ก็ยังคงมีออกมาในส่วนของ 6 นิ้ว 8 นิ้วนะคะ แล้วก็มีสีสันประมาณนี้ และก็ตัว O-Case รุ่นใหญ่ๆอะค่ะ ก็ยังคงมีมาในส่วนของ WOC นะคะ ก็จะมีรุ่นสีขาวตัวนี้นะคะ แล้วก็มีโบอยู่ตรงบ่านะคะ ก็ถ้าใครชอบลูกเล่นเล็กๆ น้อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถซื้อได้เพราะเป็นว่า WOC อะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะออกมาเป็นแบบว่าเพิ่มลูกเล่นเล็กๆ น้อยๆนะคะ ต่อกันค่ะ ในส่วนหน้านี้นะคะ คือตัว Vanity ที่มี Handle เนี่ยยังคงออกมา ซึ่งสีดำก็ยังคงออกมาต่อเนื่องนะคะ และใบที่เบนมองว่าน่าสนใจก็คือจะเป็นกระเป๋าผ้าที่แบบพับเก็บได้นะคะ แต่เบนว่าลายที่สวยเนี่ยจะเป็นลายตอนปลายปีนะคะ ลายนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ดูแล้วแบบลายตานิดนึงในส่วนของกระเป๋ากลมๆนะคะ ก็มีออกมาเป็นสีขาวนะคะ ก็ถ้าสายที่ชอบกระเป๋าอ่อนๆสีอ่อนๆนะก็คือถือว่าเป็นสีที่น่าเล่นนะ เพราะว่ากลมๆกับโบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมองดูแล้วมันค่อนข้างเข้ากันนะคะ เป็นว่ามันดูน่ารักดี ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะเป็นแบบน้องทองของเรานั่นเอง ไม่ทราบว่าตัวหนังเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นตัวพาเทนนะคะ แล้วก็เป็นแบบเคลือบเงานะคะ ซึ่งกลมๆอ่ะเป็นว่าสวยค่ะ ค่อนข้างที่จะดูดี เพราะว่าสีทองกับสีขาวต้องบอกก่อนเลยว่ามันเข้ากัน มาต่อกันด้วยในสายเล็กนะคะ คือมีรุ่นใหม่ที่ออกมาคือด้านล่างสีน้ำเงินนะคะ ก็คือเป็นทรงคลาสสิกนะคะ แล้วก็ออกมาแบบใหม่ แต่เบนเคยลองกระเป๋าทรงนี้แล้วอะค่ะ ถ้าใครที่ใช้พวกซัมซุงตัวแบบเบนเนี่ยจะปิดไม่ได้นะคะ จะปิดฝาไม่ได้ เพราะว่าเคยจะซื้อสีขาวแบบข้างล่างมาเนี่ย แต่ว่าปิดไม่ได้ ส่วนในกระเป๋าใบเล็กนะคะ ที่เป็นเข็มขัดด้วยข้างบนนี้ออกมาเพียบเลยค่ะสำหรับใครที่ยังคงแบบยังไม่คงไม่ได้ของซีซั่นอื่นๆนะคะ และคิดว่าราคาแรงไปก็ลองเก็บซีซั่นใหม่ๆนะคะ ในส่วนนี้ก็มีประมาณ 4 ใบ 4 แบบนะคะเบนชอบใบที่มีลูกเล่นตรงกลางสีดำที่ดูเป็นคลาสสิกนะคะ เพราะว่า แต่ถ้าถามว่าใบนี้เก็บได้เลยก็บอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าใบนี้นะคะ ก็เก็บได้แต่การ์ดนะ และอาจจะเป็นกุญแจรถหรือ AirPods เท่านั้นเองค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนที่ใครที่ชอบกระเป๋าตังค่ะ คือกระเป๋าตังอะโทนสีพาสเทลมากๆ เบนบอกแล้วว่าซีซั่นนี้เน้นพาสเทลนะคะ ก็คือเป็นสีที่สวยมาก ก็จะมีในส่วนของคาเวียนะคะ แล้วก็ lambskin นะ มาต่อกันด้วยนะคะ ไซส์เล็กผ่านไปมาไซส์ใหญ่กันแล้วนะคะ คือไซส์ใหญ่เนี่ยคือเน้นหนักเลยนะคะ ก็คือแบบที่แปลกใหม่หรือมีการเปลี่ยนแปลงก็คืออยู่ในตรงนี้เลยนะ แล้วก็มีหนัง patent หนัง patent ขึ้นมาก็คือเป็นสีเงินสีทอง และก็จะเป็นส่วนในเรื่องของหนังที่แบบเป็น lambskin silver ทำเป็นแบบสีรุ้งนะคะ คือสำหรับเบนแล้วเบนก็คงอาจจะไม่ซื้อเพราะว่าตัวสีรุ้งที่มันแบบเป็นหนัง lambskin นะคะก็คือถามว่าสีของเขาสวยไหมเบนมั่นใจเลยค่ะว่าถ้าเราได้เดินช็อปได้เห็นของจริงอะกระเป๋าสวยมากๆ มาต่อกันค่ะใบเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นการ close up เพิ่มเติมนะ คือกระเป๋าสีทองสีเงินอะเบนว่ามันมา แล้วก็พวกซิปรอบเห็นไหมคะ ตัวสีทองสีเงินตัวนี้ก็น่าใช้ แต่ถามว่าทุกคนก็จะมีคำถามถามเบนเสมอ ว่ากระเป๋าจะลอกไหมคือเบนบอกเลยว่าตัวพวกสีทองสีเงินอะโอกาสลอกมีสูงตรงมุมๆอะค่ะ ก็ต้องค่อนข้างระวัง ส่วนสายนะคะที่ต้องการสะสมตัว card holder นะคะ ก็คือเบนบอกเลยว่าสีพวกนี้น่าสะสมและในอนาคตเนี่ยน่าจะมีราคานะคะ ถ้าชาแนลไม่ได้ออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีกนะ อันนี้ก็ต้องย้ำนิดนึง ในส่วนของ Camera Bag นะคะ มีรุ่นที่ถูกก็คือ 2,100 US ประมาณ 7-8 หมื่นบาทนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองไปไม่ถึงมากกว่านี้แล้ว ใบล่างมุมขวาเป็นใบที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างได้ดี ถ้ามีโอกาสก็จะเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆนะคะ มาต่อกันค่ะในส่วนของตัว Chanel 8 นิ้ว Handle นะคะ คือตอนแรกเบนมองว่ากระเป๋าเนี่ยน่าจะมีในส่วนของหนังคาเวียแต่คิดแล้วว่าไม่มีนะคะ ก็แต่ว่าเป็นสี Iridescent นะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบก็ลองซื้อกันค่ะ เพราะว่าค่อนข้างสวยนะคะ สีทำออกมาได้ค่อนข้างดี ในส่วนของ 8 นิ้วนะคะ สีดำก็ยังคงมีมาต่อเนื่องนะ ก็คือไม่หมดไปจากโลกนี้นะ บอกเพื่อนๆไว้เลย นอกจากนั้นดูข้างล่างค่ะ ใบที่เบนบอกว่าถือว่าเป็นไฮไลท์นะ แต่ราคาเขาไม่ไฮไลท์นะ เพราะว่าใบเนี้ยเบนมันมีประมาณ 200,000 กว่าบาทนะ แต่อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือราคาแบบ 200,000 up แน่นอน ก็ถ้าใครชอบที่จะเก็บพวก iconic พวกแบบอะไรที่มันดูแล้วแบบเป็นทรงๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะแพงก็คือ 200,000 ก็คือสามารถเก็บได้นะ เพราะถือว่าเป็นแบบออกมาแล้วค่อนข้างสวยเบนคิดว่า material ของตัว 200,000 กว่าก็น่าจะดีค่ะ ในส่วนของ Chanel 19P นะ ก็ยังมีคงออกมาต่อเนื่องนะ แต่ช่วงนี้คืออยากบอกว่า Chanel 19 เนี่ยค่อนข้างแผ่วมากๆ นี่ค่ะใบที่เบนบอกในส่วนของใครที่ชอบเข็มขัดนะคะ ส่วนนี้ก็มี detail ที่กิ๊บเก๋นะ แต่มันจะไม่ได้เหมือนกับตัวที่ของเบนนะ คือเบนน่ะมองเห็นจากภาพนี้แล้ว คือน้องเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะถอดสายได้ มันก็จะไม่เหมือนรุ่นที่เบนรีวิวไปนะคะ กลับไปดูได้ อันนั้นก็คือกระเป๋าเนี่ยไซส์น่าจะเท่ากันเลย แต่ว่า มันสามารถที่จะเป็นเข็มขัดอย่างเดียวได้ มันสามารถที่จะเป็นกระเป๋าได้ แต่ใบนี้ก็คือจะต้องไปทั้งเข็มขัดทั้งกระเป๋า เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ถ้ามีภาพออกมาต่อเนื่องอาจจะถอดสายได้ก็ได้ เบนคิดว่าใบตรงหน้านี้คือไฮไลท์เลยนะคะของกระเป๋า ก็คือ1สายรุ้ง rainbow ที่เคยออกมาประมาณปลายปีที่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็กลับออกมาอีกก็ยังคงทำมาต่อเนื่อง แน่นอนว่ากระแสตอบรับของกระเป๋าใบนี้น่าจะเป็นกระเป๋าที่ยอดนิยม Chanel ก็คือทำออกมาอีกค่ะ แล้วก็ตัว Iridescent ที่เบนบอกนะ สีฟ้ามีคาเวียร์สีดำสีแดงนะ แล้วก็มีสีชมพูมีสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็น caviar skin ใบนี้เบนว่านะปังแน่นอน และราคาก็ยังไม่แรง เบนว่าเพื่อนๆอะค่ะ ที่ยังไม่มีใบดำก็ไปหาใบนี้นะ ส่วน Camera เนี่ย Camera bag ที่มีอันนี้คือราคาก็ไม่แพงมาก ไม่แพงมากแต่ก็แพง คือมีคาเวียร์นะสีดำ ก็ลองหาดูแต่เป็นว่าของน่าจะน้อยนะ มาต่อกันด้วยค่ะที่เราบอกว่าจะมี Chanel 19 Chanel Boy สีน้ำตาลออกมา คือมองดูแล้วนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลแบบ 21P นะคะ ใครที่คาดหวังที่จะได้เนี่ย คือน้ำตาลมันไม่ได้เป็นโทนนั้น คือเป็นโทนที่แบบ คือเป็นน้ำตาลออกอิฐแดงมากกว่าเนาะ คือส่วนใหญ่อะค่ะ คนจะชอบน้ำตาลออกสีนูดนะ แต่อันนี้ก็คือไม่ใช่สีที่ คิดไว้นะ ก็ถ้าใครชอบก็ไปติดตามได้ค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเบนว่าไม่ปัง ไฮไลท์หลักนะคะของบรรดาเซเลบเบนคิดว่าเป็นใบนี้ค่ะ ก็คือเป็นใบสีทองสีขาวนี่แหละ คิดว่าเป็นแบบไฮไลท์เด็ดอะคือเวลาคนที่แบบเบนที่สังเกตนะ คนที่เป็นเซเลบเนี่ยสีแบบนี้นี่มักจะไม่รอด ต่อกันค่ะ ก็อันนี้เนาะ Chanel Coco ยังคงทำออกมาและยังมีคาเวียร์นะคะสำหรับสายที่ชอบความทนสายที่ชอบความแบบสีที่สวยนะ ก็คือคอลเลกชันนี้นะคะ คอลเลกชันที่แล้วพลาดมาคอลเลกชันนี้ เพราะเชื่อว่าราคาอาจจะปรับขึ้น แต่ปรับขึ้นก็ยังพอไหวนะ อดทนกันไปอีกนิดนึง ปีหน้าก็อาจจะพออะไรเงี้ย ในส่วนของหนัง patent สีเงินสีทองเคยออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ทำกลับออกมาอีก แต่อาจจะมีความแบบเหมือนกับตัวหนังเนี่ยมันดูยับมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องระวังเรื่องการดูดสีนะ เพราะดูทรงแล้วอันนี้ดูดสีแน่นอน ในส่วนของมีหูนะ เห็นเขาบอกว่ามีสีดำออกมาเหมือนเดิม แต่เบนคิดว่ามันน่าจะเป็นของเก่าอะจ้ะ ก็ยังติดตามกันได้นะ กระเป๋า ห้อยติดตัวเป็น belt ก็ยังมีคงมีออกมานะจ๊ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมจ้ะเห็นไหมคะ ภาพเพิ่มเติมใบเล็กนะคะ ที่เบนบอกว่ามันน่ารัก สรุปแล้วนะคะ ตัวโซ่นี่ถอดออกไม่ได้นะคะ ก็เสียใจกับเพื่อนๆด้วยแล้วปรับไม่ได้ คือเบนว่านะคะ คือใบเนี้ย คืออาจจะให้ความรู้สึกที่แบบว่าลูกเล่นมาอยู่ที่สายโซ่ แต่มันปรับไม่ได้นะ คือแน่นอนการันตีว่าปรับไม่ได้ ใบที่เบนรีวิวไปล่าสุดอะค่ะ มันมีทั้งสีดำ สีม่วง สีเทาเนาะ สีที่เบนรีวิวไปคือสีม่วงสีที่แบบว่าอ่อนๆ ชมพูนุดๆ คือเบนบอกจริงๆนะ หลายคนพูดกับเบนว่าเบนในกล้องเนี่ยก็ยังถ่ายสวย แต่สำหรับตัวเบนน่ะ ถ้าเห็นตัวจริงน้องเขาสวยกว่าในกล้องแน่นอนค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะ ซึ่งจริงๆแล้วไซส์กระเป๋ารุ่นนั้นจะใส่ของได้มากขึ้น แต่รุ่นนี้จะเล็กกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเดิมๆ เบนบอกแล้วใช่ไหมคะ ตัว Vanity ที่เบนพูดอยู่ว่ามันยังคงทำออกมาอยู่ แน่นอนว่ามันทำออกมาก็หนีไม่พ้นค่ะ ตัวสีน้ำเงิน เบนว่าสีน้ำเงินอันนี้สวยค่ะ สี light อันนี้เป็น light blue น่าจะเป็น iridescent สีแดงสีดำออกมานะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าใครที่คิดว่าราคามันไปไกลนะ อันนี้เบนว่าออกช็อปน่าจะเท่าเดิมค่ะ น่าจะยังไม่มีการปรับอะไร แต่ปีหน้าไม่แน่นะ แต่ก็ยังมีออกมาอ่ะสรุปแล้วนะคะ คือกระเป๋าที่ฮิตฮิตก็ยังคงมีออกมาเสมอ วันนี้จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบใบไหนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ละกัน สวัสดีค่ะ